ดูเหมือนว่านะคะทาง YG Entertainment ค่ะจะมีการอัปเดตนะคะแล้วก็มีการเคลื่อนไหวค่ะเลยทำให้เรานะคะต้องไปส่องดูค่ะว่าเขามีอะไรเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างนะคะซึ่งล่าสุดนะคะเมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 27 มีนาคมนะคะเวลาประมาณ 9:30 นค่ะที่เกาหลีนะคะก็ YG ค่ะมีการประชุมนะคะผู้ถือหุ้นค่ะรวมถึงมีการแต่งตั้งผู้บริหารด้วยนะคะซึ่งงานนี้ค่ะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าป๋าหยางนั้นจะกลับเข้ามานะคะนั่งในตำแหน่งผู้บริหารอีกหรือเปล่านะคะแต่ที่แน่ๆค่ะก็มีการเคลื่อนไหวนะคะก็คือแม่บาจีนะคะก็ส่งของขวัญค่ะเยอะแยะมากมายนะคะมาให้น้องลิซ่าค่ะแน่นอนค่ะว่าเธอก็เข้าไปที่ YG ด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ไปรับของขวัญค่ะรวมถึงนะคะก็ไปนั่งเซ็นนะคะ photobook อัลบั้มของเธอนะคะในห้องทำงานห้องหนึ่งค่ะซึ่งถ้าดูจากตรงนี้นะคะดูจากรูปเนี่ย background ด้านหลังนะคะก็จะเป็นภาพนะคะซึ่งถ้าดูดีๆมันก็คือรูปที่เป็นโมเดลของตึกใหม่นะคะของ YG ค่ะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าน้องนั้นไปนั่งอยู่ในออฟฟิศใหม่หรือว่าออฟฟิศเก่านะคะแต่ก็ทำให้เห็นว่าเมื่อวานนี้น้องก็เข้าออฟฟิศนะคะที่ YG เหมือนกันค่ะก็อันนี้เป็นความเคลื่อนไหวนะคะส่วนวันนี้ค่ะล่าสุดนะคะก็มีการเปิดนะคะ YG Press นะคะซึ่งมันก็เป็นลักษณะเป็นช็อปนะคะที่ทาง YG เอาไว้จำหน่ายสินค้าของศิลปินนะคะแน่นอนค่ะว่าสิ่งที่วางจำหน่ายนะคะอย่างที่เห็นในภาพค่ะก็คือ photobook อัลบั้มนะคะที่เป็น Limited Edition ค่ะที่เป็นฝีมือการถ่ายภาพนะคะของน้องลิซ่า blackpink ค่ะก็เอามาวางจำหน่ายที่นี่ด้วยนะคะทั้งๆที่จริงๆแล้วการจำหน่ายออนไลน์นั้นมันโซเอาไปหมดแล้วนะคะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเอามาเพื่อที่จะตั้งโชว์เฉยๆหรือว่ามีแบ่งบางส่วนนะคะกักบางส่วนเอาไว้ขายที่นี่ด้วยนะคะซึ่งวันนี้ค่ะก็เป็นวันแรกนะคะที่เปิดร้านนะแอดก็เลยเอาบรรยากาศนะคะเอามาให้ดูค่ะก็ มันน่าจะมีอะไรหรือเปล่าเพราะว่ามีการประชุมมีการเปิดช็อปนะคะ แล้วการ comeback มันจะมาเลยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะแต่ว่าอันนี้ค่ะเป็นการเคลื่อนไหวอัปเดตล่าสุดค่ะเห็นแล้วก็เลยเอา คลิปนะคะภาพที่ช็อปเนาะเอามาให้ดูค่ะว่าหน้าตาประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมารอติดตามดูกันต่อไปค่ะอาจจะมี ข่าวดีนะเคลื่อนไหวอัปเดตเรื่อยๆนะแอดก็จะมาเล่าให้ฟังแล้วกันค่ะถ้ามีอะไรเพิ่มเติมนะคะก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า